และพระทุกวันนี้ กี่พุทธันดรละที่จะลงมหาเวจีนรกนั่น ตัวเองไม่ใช่พระก็อวดอ้างตัวเองว่าเป็นพระเป็นสมณะ โอ้นี่มันคนละโลกคนละจักรวาลเลย นี่เราจึงปรารถนา ต้องการเป็นพระอรหันต์ก็เรื่องนี้แหละ ถ้าเราสามารถเป็นพระอรหันต์ได้ จะทำให้ศาสนาจะรุ่งเรืองและมั่นคงสว่างไสวสักพักหนึ่งก็ยังดี จนชีวิตเราสิ้น หมด อายุไขของเรานั่นเอง เราคิดว่าจะดีนะ เราเพียรพยายามอย่างนี้แหละ พอเห็นพระอปีเต็มโลกเต็มสงสารเห็นพระ เถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ไปเล่นบั้งไฟ เล่นหุ้น ไปกราบพญานาคไปกราบฤาษี มันก็เทือนใจเรานั่นน่ะ มีหน้าฝูงหงส์ทองของเรามีกา มันจะเป็นอย่างนี้ต่อไปต่อไปอย่างนั้นเหรอ